สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีโอกาสได้มาวัดปากน้ำเนาะ วัดปากน้ำเปิดตั้งแต่แปดโมงจนถึงหกโมงเย็น อยู่ฝั่งธนเนาะ ก็สามารถมากันได้เนาะ วัดเปิดแล้วเนาะ ให้เข้ากันได้แล้วเนาะ แต่ว่าก็ยังต้องใส่แมสนะ อือฮึ คนเยอะมากวันนี้ นี่เดี๋ยวเราเดินไปทางซ้ายมือเนาะ
ใครที่ยังไม่เคยมานะครับ คือวัดสวยมาก
แนะนำว่าต้องมาเนาะ มีน้องแมวด้วย <laughs> น้องแมวเยอะมาก เราก็เดินไปตรงกลางเลยเนาะ ส่วนทางขวามือเนี่ย ขวามือเนี่ยจะเป็นทางที่เราจะไปดูพระองค์ใหญ่ๆ อ่า เริ่มแรกเราเข้ามา เราก็จะเห็นการหล่อเทียนเนาะ ทำบุญแล้วแต่ศรัทธาเลย แล้วแต่ศรัทธา จะหยิบเนาะ หยิบเทียนเนาะ เข้าไปใส่ในกระทะ แล้ว แล้วตักน้ำเทียนสามครั้งด้วยกัน นี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้
สามครั้งนะครับ
เหมือนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง เป็นสิริมงคลหลังจากเราหล่อเทียนเสร็จ จะไปอีกที่หนึ่งนะครับ ข้างหน้าเลย จะเป็นเหมือนรูปหล่อของหลวงพ่อสดนั่นเอง คนเยอะมากวันนี้ ทางขวามือนะครับ ทางขวามือก็จะเป็นจุดเช่าบูชา ดอกไม้ธูปเทียน
รวมไปถึงพวงมาลัย
แล้วแต่ศรัทธาเหมือนกันเนาะ ไม่ได้กำหนดเนาะว่าจะต้องทำบุญเท่าไหร่
หลังจากได้แล้วเราก็จะไปไหว้กันนะครับ ตรงที่พรมแดงนะ คาถาที่ใช้ท่องจะอยู่ในป้ายข้างหน้าเลยนะทุกคน ท่องนะโมสามจบตามด้วยสัมมาอรหังนะ
หรือเวลาเราไปวัดต่างๆเงี้ย มันไม่จำเป็นเนาะว่าเราจะต้องท่องแค่บทที่เขาให้มาเนาะ เราจะท่องบทที่เราจำได้ก็ได้ ถือว่าไม่ผิดเนาะ ยิ่งท่องเยอะก็ยิ่งเป็นสิริมงคล เราวางธูปเทียนเสร็จ ดอกไม้จะไปวางอีก อีกที่หนึ่งเนาะ วางที่ข้างหน้ารูปหล่อนะ แล้วเขามีปิดทองด้วยเนาะ มีปิดทององค์พระท่านเนาะ แล้วก็ปิดทองช้าง มีเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะ เติมน้ำมันตะเกียงเปรียบเสมือน อีกหนึ่งอย่างเนาะที่ต้องทำเนาะ เขาเรียกอะไร เป็นการเติมแสงสว่างให้กับชีวิตนั่นเอง อืม ใครที่กำลังมีทางตัน คิดหาหนทางการทำธุรกิจไม่ได้ การเติมน้ำมันตะเกียงเนี่ย เป็นอีกหนึ่งวิธีเนาะที่ เขาเรียกอะไร เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอะ จะทำ เขาเชื่อกันว่าจะทำให้เราพบทางสว่างนั่นเอง เรา เราก็ถือเคล็ดเดิมนะ ว่าจะต้องทำสามครั้ง ทุกอย่างจะทำสามครั้ง ถือว่าเป็นสิริมงคล ต่อไปเราจะไปพรมน้ำมนต์กันนะทุกคน ด้าน ด้านใกล้ๆกับที่เติมน้ำมันตะเกียงเนี่ย เขาจะมีน้ำมนต์ไว้ให้เนี่ย ให้เราตักใส่แก้ว ตักใส่แก้วเสร็จ แล้วก็ไปพรมในอ่างน้ำเนาะ พรมหัวพรมตัวก็ได้ หรือใครมีขวดมาก็สามารถเติมกลับบ้านได้ ทางวัดจะมีจุด เขาเรียกอะไรอ่ะ บูชาวัตถุมงคลด้วยนะ ใครที่อยากได้เนาะก็สามารถมาเช่าหากันได้ ต่อไปเราจะมาถวายสังฆทานกันนะทุกคน เป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ได้บุญเยอะนะ การถวายสังฆทานเนี่ย หลังจากที่เราถวายสังฆทานเสร็จเราก็จะเดินตรงมาเลย ผ่านน้ำตกเนาะ ด้านซ้ายมือนี่สวยมาก ดูเป็นธรรมชาติร่มรื่นมากๆ เป็นวัดที่น่ามาเที่ยวเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายอาหารปลา เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะทุกคน ปลาเยอะมากที่เนี่ย พี่หมอเลือกเป็นขนมปังเนาะ การเข้าวัดเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเนาะที่แบบ ถ้าคนเราเนี่ยกำลังมีความทุกข์ ทุกข์กาย ทุกข์ใจ หาทางออกไม่ได้ วัดก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งเนาะที่แบบจะทำให้จิตใจเราเนี่ยสงบลง คิดนู่น คิดนี่ ได้ดีมันเป็น เขาเรียกไงอะ มันเป็นพลังบวกอะ เวลาเราไปวัดเนี่ย เราจะได้รับพลังบวก อืม แนะนำนะ ใครที่มีปัญหาชีวิตต่างๆ หาทางแก้ไม่ได้ แนะนำให้มาวัดเนาะ ทำบุญ ทำทาน เดี๋ยวเราจะหาทางออกได้เอง เป็นสิ่งที่ดีเนาะ ถ้าเราอุดอู้อยู่แต่บ้าน นอนคิดนู่นคิดนี่ มัน ไม่ช่วยอะไรทุกคน ต่อมาอันนี้จะเป็นโลงของหลวงพ่อเนาะ หลวงพ่อสดเนาะ แต่ก่อนเขาจะเป็นโลงแก้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นโลงทึบแล้ว นี่ก็จะมีใบส่งอาการโรค ถ้าเราเป็นโรคอะไรเงี้ย ก็สามารถขอท่านได้ให้หายเนาะ ต่อมาเราจะมาเขย่าเซียมซี เราจะมาดูวิธีเขย่าเซียมซีกัน
การเขย่าเซียมซี เราจะเขย่าเซียมซีก่อนนะ พอเราได้เลขแล้ว เราจะเอาเส้งปวย เส้งปวยก็คือไม้สองอันเนี้ยมาทำนาย เราก็บอกว่า เลขที่ออกมานี้ใช่ของเราไหม เราก็โยนไม้เส้งปวย ถ้าคว่ำอันหงายอันเนี่ยแสดงว่า เลขนี้เป็นของเราเนาะ ก็เดินไปหยิบได้เลย แต่ว่าถ้าหงายสองอันคว่ำสองอันเนี่ยแสดงว่ายังไม่ใช่ ก็ให้เขย่าใหม่เนาะ อันนี้เป็นเทคนิคเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ อยู่ข้างหน้าขวามือเลยนะทุกคนเห็นไหมที่แสงจ้าๆ คือแนะนำว่าให้เอารองเท้ามานะ <laughs> คือจุดเนี้ยร้อนมาก แต่ว่าคุ้มมาก พระองค์ใหญ่แบบดูมีสง่าราศี ด้านซ้ายของอกท่านเนี่ย พระอุระเนี่ยก็จะบรรจุ หัวใจทองคำ แล้วก็สัตบงกฎข้างบนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอัฐิของหลวงพ่อนั่นเอง พอพระเนี่ยมีความสูง หกสิบเก้า เมตรนั่นเอง
เราก็จะมาปิดท้ายการไหว้พระในโบสถ์เนาะ เป็นพระประธานเก่าสวยมาก
สำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่เคยมาวัดปากน้ำเนาะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยหาเวลามาได้วันหยุดเงี้ย ก็แนะนำว่าให้มานะ คือดีจริงๆ มีน้องแมวให้เล่นด้วยนะ ใครที่เป็นทาสแมวก็ไม่ควรพลาดเนาะ น้องใจดี บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ